สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ ค่ะ หลังจากที่หยุดหลายวันนะคะ เทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้นิดก็ได้มาทำคลิป นะคะเพื่อให้ เอฟ ซี นะคะ ได้ เลือกซื้อเลือกชมต้นไม้บอนสีของ ที่สวนนิดนะคะ ค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมคะ เทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ค่ะ วันนี้นะคะ นิดก็ จะมานำบอนสีนะคะ ทั้งนอกตู้ แล้วก็ในตู้มาให้ เอฟ ซี เลือกซื้อเลือกชมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นิดแจ้งการจัดส่งนะคะ นิดจัดส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ ค่าจัดส่งแบบโอน ที่ ห้าสิบ นะคะ ปลายทาง เจ็ดสิบ นะคะ มาเหมารับกี่กระถางก็ได้ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวนิดจะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอเบอร์โทรสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นิดนำบอนสีอะไรมาให้ เอฟ ซี เลือกซื้อเลือกชมกันบ้าง เริ่มด้วยที่เลย กระถางแรกนะคะ เป็นไม้นอกตู้นะคะ ฟอร์มตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะนี่เนาะ น้องก็ มีหัว กัดสีเต็มที่เลยนะคะนะ หลอดใหม่ออกมาก็พร้อมที่จะกางออกมาอย่างนี้เลยนะคะ มีน่าจะหลายต้นนะคะ ในกระถางเนาะ ก็แตกหน่อแตกกอมานี่นั่นไม้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ อันนี้ เป็นไม้นอกตู้นะคะ ดูความทำเป็นฟอร์มเขาเนาะ ไอ้ที่เอาลงดินไว้ก็ยุบอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวฝนก็ เริ่มตกลงมาแล้วนะคะ สงกรานต์เนาะ มีฝนตกด้วยที่บ้านนิดนะคะ ค่ะนี่นะคะ อันนี้ฮกลงนะคะ ฟอร์มกระถางแปดนิ้วนะคะ กระถางนี้ นี่ขอในราคาสามร้อย สามร้อยบาทนะคะ ฟอร์มสวยนะคะ นี่เนาะ นี่เลย อาจจะมีบางใบนะคะ ตอนส่งนิดอาจจะต้องนี่อย่างนี้ น้องก็เริ่ม ดูก่อนนะคะ ว่าจะตัดหรือไม่ตัดนะ เพราะว่า เดี๋ยวน้องก็แตกใบใหม่ขึ้นมาทดแทนนะ ไม่ต้องกลัวค่ะ นี่นะคะ เนาะ สวยนะคะ ฟอร์มนี้กระถางแปดนิ้วเลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยเนาะ นี่เลย สามร้อยบาท แล้วก็จะมีนี่นะคะ บอนบ้านๆเลย น้องโผล่มาแล้วนะคะ อันนี้ก็มาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ เป็นฟอร์มไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ นู่นนะคะ แตกมาเป็นกอแบบ หนาเตอะเลยนะคะ นี่เนาะ เพื่อนๆนะ อันนี้น้องอยู่ในกระถาง อันนี้หกนิ้ว อันนี้จะห้านิ้วนะคะ เพื่อนก็ไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดหรือกระถางสิบได้เลยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อย น้อง เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินน้องก็จะต้นใหญ่พุ่มใหญ่ก้านใหญ่เองนะคะ ตอนนี้น้องแตกแล้วไอ้ยุบแล้วก็แตกมาใหม่นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นี่นะคะ สวยเลย รับรองว่าฟอร์มสวยทุกกระถางดูนะคะ ดูนับไม่ได้นะคะว่ามีกี่ต้นเนาะ เรียกว่าฟอร์มกอกันแล้วกันค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นี่ขอที่ร้อยห้าสิบนะคะ ทุกกระถางนะคะ เอาไปทำฟอร์มได้เลยนะคะ สอง กระถางนี้ก็ฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ นี่เนาะ สวยเลยนะคะ กระถางละร้อยห้าสิบนะคะ เพื่อนๆที่ รอคอยบอนให้น้องแตกออกมานะคะ นี่นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์มาแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นพรพุทธะไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ พรพุทธะเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนุมานออกศึก หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ สวยๆเลย อันนี้เป็นเมืองเกาะเกต เกาะเกตนิดนะคะ อันนี้ใบน้องจะมีตำหนินิดนึงนะคะ เนื่องจากแดดแรงเนาะ เกาะเกตก็เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เพชรจอมทอง เพชรจอมทองก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชร สวยมากเลยนะคะ มณีล้อมเพชรเนาะ ดูน้องก็ กำลังแทงหลอดใหม่นะคะ มณีล้อมเพชรก็ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ สวยๆเลย อันนี้จะเป็นฮกหลงนะคะ ฮกหลงขาวเนาะ นี่เลย ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ นี่เนาะ น้องกำลังเริ่ม นี่นะคะ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ฮกหลงขาวเนาะ นี่นะคะ มีจำนวนนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อ่า พารักนะคะ พารักเนาะ นี่นะคะ เป็นไม้มีอายุแล้วนะคะ น้องก็ นี่นะคะ ตัดใบทิ้งแล้วก็แตกใหม่ แตกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ เพื่อนๆก็เดี๋ยวรออีกนิดน้องก็ฟอร์มสวยนะคะ นี่เลย หนึ่งร้อยบาทนะคะ ทศกัณฐ์ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็น บันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์เอาไปที่หนึ่งร้อย ฟอร์มสวยมากนะคะ ขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ บันดาลทรัพย์เนาะ สวยๆเลย นี่จะเป็นหงส์เหมราช สวยนะคะ นี่นะคะ หงส์เหมราชนะ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ฟอร์มสองต้นเลย หงส์เหมราชเอาไปราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันนะคะ อันนี้ เท้าทองอินนะคะ สวยมาก นี่นะคะ ไปตั้งแม่ได้เลย หน้าสวยๆอย่างนี้นะคะ ดูหลอดใหม่น้องกระด่างนะคะ ดูนะ นี่เลย เท้าทองอินเนาะ แถมยังมีหน่อมาแล้วนะคะ หน่อเขาก็ได้แม่เขาเลย เท้าทองอินก็ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยมากเนาะ นี่นะคะ แดดบางวันแดดแรงบางทีนี่ทำสแลนสองชั้นบางบางวันก็ไม่ได้เอากลางน้องเป็นสองชั้นนะคะใบบอนนี่ก็จะซีดหน่อยเพราะว่าแดดแรงเนาะ นี่เลยค่ะแต่ที่ต้นที่ชอบแดดแรงนะคะ สีก็จะสวยสดเลยนะคะ นี่จะเป็นนกสดายุหนึ่งร้อยบาทนะคะนกสดายุนะคะหนึ่งร้อยบาทเลย นี่จะเป็นเลกาซี่นะคะ สวยๆเลยนะคะเลกาซี่เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทนแดดดีเหมือนกันนะคะนี่ นี่จะเป็นชมพูพานคลองเมืองเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่จะเป็น สุคลีบจัดทับฟอร์มสวยๆเลยนะคะสุคลีบจัดทับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะ นี่เลยไม่ใช่ต้นเล็กๆแล้วนะคะเนาะ คลีบจัดทับมาด้วย ยักษ์ปักลันอันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ยักษ์ปักลันเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะยักษ์ปักลันนะ หรือจะเป็นทรัพย์เจริญ นี่นะคะทรัพย์เจริญ ไปฟอร์มละหนึ่งร้อยเลยนะคะนิดมีจำนวนนะ แล้วก็จะมี หยกกำมะหยี่ วันนี้ เด็กยังไม่มานะคะที่เพชรบูรณ์บ้านนิดนะ ยังเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ หยกกำมะหยี่นะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีชายชน ดูชายชนนิดก่อน นี่นะคะ มีสองต้นนะ นี่เลย ฟอร์มอย่างนี้นะคะสองต้นต้นนี้ก็ด่างอยู่นะคะเห็นไหม เนาะ ฟอร์มนิดนี้นี่ขอที่ ชายชน ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสองต้นนี่ขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นะคะ มาทางนี้กันบ้าง มีอะไรอีกเอ่ย นี่เลยนี่เป็นเท้าราชเสนนะคะนี่นะสวยๆเลยนะคะบอนเก่าบอนโบราณแล้วนะ ฟอร์มละหนึ่งร้อยเลยนะคะเท้าราชเสนเนาะ แล้วก็จะมียักษ์ปุเปลันฟอร์มโกนะคะ นี่เลยนี่ใบ นี่นะคะยักษ์ปูเปลันถ้าสูงนิดอาจจะนี่นะคะน้องสูงเนาะ เลี้ยงนอกตู้ก็คงจะไม่สูงเท่าไหร่นะคะยักษ์ปูเปลันเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ปูเปลันนะคะ แล้วก็จะมีนางรากสดเทวีสวยมากเลยนะคะ ไม้กระถาง อ่าในตอนนี้อยู่ในห้านิ้วนะคะแต่ว่าต้นใหญ่นะ มีสองต้นด้วย นางรักสดเทวีเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเช่นกันนะคะสวยๆเลย แล้วก็จะมี หนุมานตัวเก้า หนุมานตัวเก้าเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เก้าทับหนึ่งร้อยบาทค่ะ โอ้อันนี้สวยมาก น้องอยากย้ายบ้านแน่นะคะ เศรษฐีพันล้านฟอร์มนี้นะคะ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะ เศรษฐีพันล้านเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยมาก ฟอร์มสวยเลยนะคะ มหาเศรษฐี ฟอร์มนี้เอาไปที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นบอนสีสิริมงคลดี <coughs> สิริมงคลดีเอาไปที่หนึ่งร้อย สี่สิบบาทนะคะ นี่จะเป็นบอนสีซับพนม ซับพนมก็ไปที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์ สวยเลยนี่หลอดใหม่น้องนะคะ ดารานพรัตน์ เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยๆเลย บอนสีวันศุกร์ วันศุกร์เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ วันศุกร์นะ อันนี้จะเป็นพญาพันวัง ฟอร์มกอนะคะ พญาพันวัง นี่เลย น่าจะมีสามต้นนะคะ พญาพันวังเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็น ยักษ์กุมภกันนะคะ กับนารีบุรพาเลยนะคะ ในต้นนี้ ในฟอร์มนี่นะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็น นาราทัศน์ นาราทัศน์นะคะ นี่เลย นาราทัศน์เอาไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบเช่นกันนะคะ นาราทัศน์เนาะ น้องมีหน่อมีลูกแล้วนะคะ นาราทัศน์ อันนี้จะเป็น หงสุวรรณ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ หงสุวรรณ